วันนี้เราใช้รถ Fortuner นะฮะ ก็เป็นรถที่ช่วงล่างเนี่ยเป็นของ Profender เป็น Tool Series two Way นะฮะปรับได้ทั้งค่า bump แล้วก็ค่า Rebound นะฮะแต่วันนี้เราจะมาเน้น feel แคมป์นิดนึงก็คือเราจะมาแนะนำตัวหลังคาตัวนี้เป็นไซส์ หนึ่งจุดหกห้า นะครับ awning ก็จะอยู่ด้านข้าง awning เนี่ยมันจะมี สอง ไซส์ สวัสดีครับ วันนี้เรามานั่งอยู่ริมทะเลสาบนะครับนี่มา feel camping เลยนะฮะอ่าก่อนอื่นเนี่ยผมจะมาแนะนำรถของเราก่อนเลยว่าเราใช้รถอะไรมา วันนี้เราใช้รถ Fortuner นะฮะ ก็เป็นรถที่เราแต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวผมเกริ่นให้ฟังก่อนว่าคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างดีกว่า เบื้องต้นเนี่ยกับชุดช่วงล่างเนี่ยเป็นของ Profender เป็น Tool Series two Way นะฮะปรับได้ทั้งค่า bump แล้วก็ค่า Rebound นะฮะทั้งด้านหน้าด้านหลัง ตัวโช้คเนี่ยเป็น strut ปรับเกลียว สามารถปรับ Standard Load ได้ แล้วก็ยกได้นะฮะทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ข้อดีของโช้ครุ่นนี้ก็คือเนี่ยเวลาเราติดตั้งเต็นท์หลังคาเข้าไป เต็นท์รุ่นนี้เป็นของ เอ ดี เอ ความกว้างใน หนึ่งจุดหกห้า ฮะน้ำหนักก็อยู่ประมาณสัก แปดสิบ กิโล เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราใส่น้ำหนักเข้าไปแล้วพร้อมกับสัมภาระหรือผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยโช้คมันสามารถปรับความหนืดเพิ่มขึ้นได้อีกทำให้รถเนี่ยมันไม่ย้วยจนเกินไปสำหรับเวลาเราบรรทุกสัมภาระเข้าไปอีกหลายร้อยกิโลนะฮะแล้วก็มี awning ด้านข้างด้วยนะครับ ก็เลยเป็นข้อดีของโช้ครุ่นนี้นะฮะคันนี้เนี่ยก็ยังมีใส่เบรกชุดเบรกของ Brembo ทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะก็ตกแต่งมาประมาณอย่างนี้นะฮะแต่วันนี้เราจะมาเน้น feel แคมป์นิดนึงก็คือเราจะมาแนะนำตัวหลังคาตัวนี้เป็นไซส์ หนึ่งจุดหกห้า นะครับก็ที่ร้านเราเนี่ยมีจำหน่ายนะฮะเต็นท์หลังคาแบบนี้นี่เอาไว้ไป camping นอนได้ สองถึงสาม คนนะฮะนี่นอนได้ สองถึงสาม คนเดี๋ยวพามาดูด้านนี้นี่มันจะขึ้นทางด้านนี้เลยกางง่ายครับคนเดียวพับออกได้ง่ายเลยฮะตัวนี้เป็นเต็นท์รุ่นใหม่แล้วแล้วตัวโครงหลังคาเป็นเขาเรียกว่าพลาสติก เอ บี เอส น้ำหนักเบานะฮะน้ำหนักเบาล็อกได้กันน้ำกันแดดกันฝุ่นได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้และตัวนี้พอกางได้ปุ๊บเนี่ยด้านหลังไออย่าง Fortuner เนี่ยเราสามารถเปิดฝาท้ายได้ด้วยมันไม่ติดเต็นท์ไม่ติดอะไรระหว่างกลางก็เปิดเอาของหยิบของออกมาได้ง่าย awning ก็จะอยู่ด้านข้าง awning เนี่ยมันจะมีสองไซส์สองเมตรกับ สองจุดห้า เมตร ตัวนี้เป็นไซส์ สองจุดห้า หน้าความยาวเนี่ย สองจุดห้า พอดึงออกมาอีก สาม เมตร มันก็จะกว้างมากนะฮะยืนอยู่ข้างในสบายไม่ร้อนนะครับ กว้างมากก็มี สองไซส์นะครับ ในการติดตั้งเนี่ยไม่ต้องตัดหรือว่าเจาะตัวรถนะ เราจะมีเหล็กหลังคาเนี่ยวางเข้าไปแล้วก็มีขาจับออกมา เวลาเราไม่ใช้งานเนี่ยก็เอามาถอดออกได้นะฮะที่ร้านเราก็ถอดออกได้แล้วก็ถอดเก็บได้อยากใช้ก็ใส่กลับเข้าไปง่ายครับก็ทำให้รถที่เราแต่งมาคันหนึ่งเนี่ยอย่าง Fortuner เนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยขับเล่นขับใช้งานเดินทางไกลหรือจะไป camping ก็เอามาติดตั้งเต็นท์แล้วก็ใช้งานได้หลายรูปแบบนะเต็นท์กับ awning เซตนี้สามารถใส่ใน Everest Fortuner Raptor Revo รถสี่ประตูรถต่อเดียวใส่ได้หมดนะครับก็ถ้าสนใจเต็นท์ awning สไตล์แคมป์ติดต่อเราได้เลยครับอ่ะวันนี้เราไปชมภาพสวยๆกันก่อนเดี๋ยววันไหนเราไป camping กันจริงจังเราค่อยเอาภาพมาให้ชมกันอีกครั้ง
My hands stable, I feel able to turn the tables, I could do this. Just keep moving, keep your hands up, stupid. I feel lucid, a new view, and I can see the end, I can see my future, I can view it. It's right there for the taking. Everything I've ever wanted, dreams are just waiting. I just gotta fight for it, willing to die for it, willing to like soreness. I just need to hike forward.
I'm standing up 'cause I've had enough. I won't give up, I'm a champion. As long as I'm breathing, I'm not retreating. I could be bleeding, I'll take a beating. Keep on proceeding, I'm not fatiguing. 'Cause once I enter the ring, I'll be undefeated.